ก็เอาล่ะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเจอในเกม Roblox นะครับผมกับ map ที่มีชื่อว่า Squid Evolution นะครับผมปรบมือครับ โอเคผม ซึ่งช่วงนี้กระแส Squid Game กำลังจะมาแรงนะครับ หรือมาแรงแล้วไม่รู้นะ เพราะว่าช่วงที่ผมถ่ายเนี่ย เป็นช่วงที่ Squid Game ซีซั่นสามเพิ่งจะปล่อยตัวออกมานะครับผม เออ แล้ววันนี้ผมก็มาใน map แนว Evolution นะครับ ก็คือวิวัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับ โดยการตีของพวกนี้นะครับ แล้วเราก็จะพัฒนาการเป็นร่างต่อๆไปนะครับ ตรงนี้มีคำว่าฟรี รับเลยผมชอบของฟรีนะครับ โอเค ตรงนี้ก็มีคำว่าเคม ของฟรี ผมชอบนี่ด้วย ตรงนี้ auto attack นะครับผม นี่จะเป็นการตีแบบนี้ครับ ผมเขาบอกให้ผมมาสุ่มไข่ ผมยังไม่ทันทำอะไร สุ่มก่อน เออ สุ่มไปเลย ดูว่าผมได้ตัวอะไร ใช้สิบถ้วยรางวัลที่ผมได้มานะครับ ผมได้ระดับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันกากที่สุด แต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ดูซิ อุ้ย ตรงนี้มีตารางนะครับ มีตารางตัวละครนะผม ก็ ก็เยอะอยู่ เยอะอยู่ประมาณนึงนะครับ ตรงนี้เป็นสัตว์เลี้ยงของผม อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้น้ำยานะผม เฮ้ย มีกล่อง มีกล่อง ลองเปิดสิ ผมจะได้อะไร อ๋อ สุ่มตรงนี้นี่หว่า ผมจะได้ อือหือ ผมได้ น่าจะเป็นลิลิก โอเค ใส่ไปก่อนครับ โอเค แล้วเราจะมาเริ่มตีกันตรงนี้นะครับ ชิวๆผม เกมนี้ชิวๆ เน้น เน้นแบบ เอ เอฟ เค นะผม เกมแนวนี้ โอ้ย มีเสียง <laughs> มีเสียงด้วย โอ้ เออ มีเสียงด้วย damage เยอะอยู่ เฮ้ย มันตีสองตัวได้นี่วะ เจ้าตัวนี้มันน่ากลัวนะเนี่ย เออ ออกแนวน่ากลัวนะครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่ๆอ่ะ ไปตีอันใหญ่ดีกว่า เก่งนะครับ ตี ตี คือ คือดนตรีมันหลอนหูอะ เฮ้ย มันตีหลายตัวเว้ย มันตีหลายตัว เราไม่จำเป็นต้องตีตัวเดียวนะ เพราะมัน มันตีเยอะอะ อันนี้ free gift โอเค เข้ากลุ่มนะ ไม่เข้า ไม่ชอบนะครับ อย่าทำงี้ พี่ไม่ชอบ ไหวปะ คิดว่าผมตีไหวปะ ผมว่าไหว ชิวๆ โอ้โห ชิวๆ แต่นี้เลือดเยอะหน่อย นี่สองร้อยนี้เลือดเยอะ แต่ว่ามันไม่ตีผมไง เออ ดูดิ ตูดด้วย โอ้โห ผู้คุม เป็น เป็นผู้คุมที่ โอ้โห อู้ เฮ้ยมันน่ากลัวเอาดีเอาดีมันน่ากลัวเว้ยตัวเนี้ย ผมกลัวมันนะที่เห็นเมื่อกี้ แม่งแบบ ตูดมันดิ เออเออ เออ ด้วยความที่อนาโตมี่มันไม่สมส่วนอะดูดิ มันเลยน่ากลัวแล้วทำไมถึงไม่ใส่รองเท้าล่ะ เออทำไมถึงไม่ใส่เฮ้ย เฮ้ย นั่นมันฟอนต์แมน นี่มันฟอนต์แมน เอ้ยนี่มันฟอนต์แมน <laughs> น่ากลัวว่ะตัวใหญ่ตัวแบบควายดีกว่าโอ้โหเลือดโคตรเยอะ ไหวเปล่าไม่ไหวไม่ไหวถอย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย หน้าตาน่ากลัวนะครับ เฮ้ยเราสามารถตีจากไกลๆโดยที่เลือดเราไม่ลดได้หรอ เฮ้ยเจ๋ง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  ตีไกลแบบเลือดไม่ลดได้นะครับ โอเครับตรงนี้ก่อน ตีตีตัวนี้ดิ เฮ้ยเลือดเราไม่ลดจริงไอ้เหี้ยฟอนต์แมนโคตรโกง โอ้โหเปิดมาก็โกงซะแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลย แต่ตัวต่อไปมันจะโกงแบบนี้ปะวะเฮ้ยแต่ตัวนี้มันเล่นง่ายนะพอเป็นเงี้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้เริ่มโดนแล้วเริ่มโดน แต่ไม่เป็นไรไหวอยู่ไหวอยู่ เฮ้ยเปิดมาก็โกงซะแล้วยังไม่ทันจะทำอะไรเลย นะครับผม โอ้โห ผมต้องเลเวลแปดนะผมจะได้ไปในพื้นที่ต่อไปนะตอนนี้ผมเลเวลห้า ซึ่งก็ก็คงไม่ยากมากหรอกมั้งนะ ไม่ยากหรอกมั้ง มั้งนะ ผมก็ไม่เคยเล่น เฮ้ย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  โอ้โหแม่ตก กลัวนะ ผมผมกลัวนะพี่ ผมกลัวนะพี่ โอ้โหพี่ทำงี้ โกโกวาเวอร์ชั่นเถื่อนนะครับ โกโกวาเถื่อน โอ้โหหน้าพี่อย่างเข้มอันนี้คือ อันนี้คือโดนจ้างมาให้เล่นโกโกวาจนหัวร้อนนะครับ เอ้ยอย่าแย่งดี อย่าแย่งดีกดรับสัตว์เลี้ยงระดับ โอ พี นะครับ สัตว์เลี้ยงระดับ โอ พี อย่าแย่งนะเว้ยปืนยิงไส้แตกนะเว้ยรู้เปล่า เฮ้ย ใครวะ เอ้ยอันนี้เป็นแฟนของโกโกวา พอกันเลยครับ อันนี้คือหัวร้อนจริงๆแล้วเขาน่าจะทะเลาะกันเองนะครับตามภาษาแฟนวัยรุ่นนะครับน่าจะทะเลาะกันเองแล้วก็หงุดหงิดกันนะครับ โกโกวาก็ใช้ปืนลูกซองยิงยิงตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็ใช้ปืนบาซูก้ายิงยิงโกโกวานะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย ใช่เหรอวะ เอ๊ะ ตัวอะไรวะ โอ้ย ตัวเล็กจิ๋ว เมื่อกี้ตรงเมื่อกี้มันตัวใหญ่กว่าโกโกวายนะตอนนี้ <laughs> โอ้ย ตัวเล็กจิ๋ว ตอนนี้ผมเลเวลแปดนะผมน่าจะต้อง เข้าตรงนี้ได้ยัง เดี๋ยวค่อยแล้วกันผมยังไม่ได้สู้บอส เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย นี่เพิ่ม damage นะ boost damage boost boost นะครีม boost boost นี่ จิ้ม ขอจิ้มหน่อยได้ไหมจ๊ะ จิ้มหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้โหล้มเลย ล้มไม่เป็นท่านะผม โดนหอกจิ๋วจิ้ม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 นะผม ผมเป็นช่างสักนะครับ เมื่อกี้ผมไปสักตรงข้อเท้าโกโกวานะครับ แต่ว่าเขาเป็นลูกค้าที่ อ่อนแอนะครับ ทนเจ็บไม่ไหวนะครับ จึงทำให้เขาล้มลงนะครับ นี่ ดีผมมา มาจิ้มจิ้มอีกแล้วนะครับ ผมเป็นช่างสักนะครับ โอ้โห กระโปรงเปิดเลยอ่ะเมื่อกี้ โอ้ย นี่เข้าไปในนี้ได้หรือยัง ได้ ได้นะครับ โอ้โห ผมมายันโลกใหม่แล้วครับ ไหนลองจิ้ม ก็ ก็ตีเข้าอยู่นะ แต่ว่าเข้าช้านิดนึงนะครับ ถือว่าได้อยู่ ผมว่าได้อยู่ ที่นี่มี rebirth นะครับ โอ้โห โคตรเท่ตรงนั้นน่ะ เป็น evolution ที่เท่มากครับ อืม มาในโลกนี้แล้วมันใช้เวลาฟาร์มค่อนข้างเยอะนะ แต่เดี๋ยวผมจะต้องขอตัว เอ เอฟ เค ไว้ก่อนนะผม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตอนนี้ผมพัฒนาไปไกลแล้วนะครับ ไว้เจอกันครับ
Two thousand years later.
ก็เอาละครับผม ตอนนี้ผมก็เลเวลสิบเอ็ดแล้วนะครับ คืออันนี้ผมเปิดทิ้งไว้ เปิด เอ เอฟ เค ไว้นะครับ จนจะหลับแล้วครับ อืม ตรงนี้มี กล่องนะครับ รองรับกล่องไปดูซิ ผมตีเจ้าตัวนี้ได้ไหมเนี่ย เจ้าตัว เจ้าตัวนี้นะครับ ไหนลองดูซิ ไอเทม นี่เปิดไปเลยนะครับ Open นะครับ ทำไมมันไกลจังวะเวลาเปิด ได้อะไรไม่รู้นะครับ แต่คิดว่าคงดีละมั้ง ติดตั้งเลย ติดตั้งลอย ติดตั้งลอย เหมือนเขาจะบังคับให้ผมไป rebirth แล้วนะตรงนั้น เพราะว่าผมอะได้เป็นตัวที่เป็นรูปปั้นสีทองตรงนั้นแล้วนะครับ อืม ผมได้เป็นเจ้าตัวนั้นแล้วนะ เนี่ย แต่ว่า ต้อง rebirth นะครับ rebirth แล้วจะได้อะไร ได้ quest นะครับ มีความแข็งแกร่งขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็อะไรสักอย่าง คูณสอง อี เอ็กซ์ พี นะครับ โอเค rebirth ไปเลย นี่ ไก่กานะครับ เท่จัด เท่จัด โอ้โห ผมนึกว่าผมเป็นตัวเมื่อกี้ฟอนต์แมนนะครับ สรุปผมเป็น baby นะครับ ผมเป็น baby มี quest นะ เอ้ย แต่ level up ไวดีนะเนี่ย พอคูณสอง อี พี เอ้ย ดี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 คูณสอง อี พี ถือว่าไม่แย่นะ ไม่แย่ ไม่โดนด้วย นี่ เอาไปเลยไปเลย นี่ นี่ คือเมื่อกี้ก่อนผม rebirth ผมก็ลืมสุ่มสัตว์เลี้ยงในโลกนู้นนะ เฮ้ย ได้ตัวใหญ่แล้ว ได้ตัวใหญ่แล้ว หลังจากที่ผมเป็นตัวใหญ่แบบนี้สักพักหนึ่งผมก็จะได้กลายเป็นตัวเล็กจุ่มบีนะครับ ตัวเล็กจุ่มโบะจุ่มบีนะครับ ไอคนนี้เขามาตีบอสวะ โอ้โห ไม่ชวนเลยอะ ไม่ชวนเลยอะ อยากเล่นด้วยเนี่ย อยากเล่นด้วยเนี่ย รอบอสเกิดก่อน รอบอสเกิด รอบอสเกิด นี่ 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 สวย ได้อะไรไหมไม่รู้ ไม่น่าได้ป่ะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำตัวเล็กตัวน้อยไปก่อน ไปช่วยด้วย ไปช่วยด้วย เอ้า ยังไม่ทันมีส่วนร่วมเลย นี่ผมสำเร็จหนึ่ง quest แล้วกดรับเลย โอ้โห กลับสู่ร่างเดิมแล้วนะครับตอนนี้ ผมกลับสู่ร่างเดิมแล้ว โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในโลกหน้าเลย โลกหน้า โลกหน้า ตอนนี้ผมเลเวลสิบเท่าไหร่ สิบ สิบเอ็ดนะครับผม โอเค เลเวลสิบเอ็ด ตรงนี้สุ่มได้นะ แต่ผมจะยังไม่สุ่มนะครับผม นี่เพชรฟรี ต้องรับเพชรฟรี quest ผมเหลืออะไรบ้าง โอเค เหลือค่าสามสิบตัวแล้ว เมื่อกี้ โอ้โห วิวัฒนาการ ธนาคาร <laughs> ทุย วิวัฒนาการนะครับผม <laughs> ก็พูดอะไรเนี่ย วิวัฒนาการนะครับผม จากคนสู่สิงโต หวนคืนสู่ป่านะครับ เออ อยู่ก็ได้กลายเป็นสิงโตเลย สิงโตแบบสีสวยด้วยนะ เออ สีสวยด้วย ใส่เสื้อด้วยปะเนี่ย โอ้โห ใส่เสื้อซะด้วย <laughs> เป็นสิงโตไม่ธรรมดานะ ใส่เสื้อด้วย ใส่ได้ไงก็ไม่รู้ นี่ผมรีบทำอีก quest หนึ่งให้เสร็จนะ เพื่อที่ผมจะได้แปลงร่างนะ ได้แบบได้ อี เอ็กซ์ พี ที่เยอะนะครับ นี่ อีกแปดตัว โอ้ยผมตอนนี้ผมแปลงร่างเป็นเลเวลสิบสามแล้วนะ เป็นอ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วนะครับ พุงป่องนิดนึง ไม่นิดอะ เยอะอยู่ เออ แล้วผมก็เปิดน้ำยา อี เอ็กซ์ พี คูณสองด้วยนะครับ อืม แล้วก็ถ้วยรางวัลเนี่ยคูณสอง เปิดหมดเลย เดี๋ยวไปช่วยคนนู้นดีกว่า อยากเล่นด้วยอ่ะ อยากเล่นด้วยอ่ะ ขอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ เล่นด้วยได้ไหมอ่ะ เราตัวใหญ่เหมือนกันนะ เราอ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนกันนะ เล่นด้วยได้ไหมอ่ะ โอ้โห จะตายไหมเนี่ย โอ้โห เลเวลสิบสามนะครับ เลือดเหลือครึ่งหลอด น่าจะไหวอยู่มั้ง ตกเป็นเป้า เพิ่มน้อยจังวะ เฮ้ย อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวมันตี เดี๋ยวมันตี ลองอันนี้ ลองอันนี้ โอ้โห ตีไม่เข้าเลยวะ ตีไม่เข้าเลยวะ ต้องตีตัวนี้นะครับ อืม เลือดผมมีอยู่สองพันเอง ผมว่าจะไปสุ่มกล่อง อืม ว่าจะไปสุ่มกล่องละ จะได้แบบได้ของดีๆหน่อย ได้สัตว์เลี้ยงดีๆหน่อยนะครับ อืม เดี๋ยวถ้าผมเลเวลสิบห้า ผมจะทะลุประตูนั้นได้นะครับ ตอนนี้สิบ สิบสามนะครับ ก็ห่างกันไม่เยอะนะ อืม ห่างกันไม่เยอะ ไป สุ่มไข่ สุ่มไข่ ใบไหนเนี่ย ใบนี้ หกหมื่นนะครับ อันนี้สิ เออ คิดว่าของดี แน่นอนของดี เอาใหม่ดิ มี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นสีเขียว ผมได้อะไร ผมได้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวนั้นแหละ ตัวนั้นแหละ อืม หน้าตาเหมือนกัน <laughs> แม่งเอ๋ย damage เพิ่มขึ้นบ้างไหมเนี่ย ตัวมันใหญ่มากนะครับ ตัวมันใหญ่จนสัตว์เลี้ยงมันตัวจิ๋วเดียวอะ เออ คือตัวมันใหญ่มาก ถ้าเทียบกับตัวที่ผมได้ตอนเลเวลแปดอะ คือตัวจิ๋ว จิ๋วเหมาะสมกับสัตว์เลี้ยงอะ แต่พอหลังจากนั้นตัวมันใหญ่มากครับ คือ map มันใหญ่ตัวมันก็ใหญ่ตามแต่สัตว์เลี้ยงมันยังตัวเล็กอยู่อะ <laughs> เอาละทุกคน ตอนนี้ผมเลเวลสิบสี่แล้วนะ ผมก็รอคอยที่ผมจะเลเวลสิบห้าเพื่อที่จะได้ไปหาเมืองใหม่นะครับ ไปโลกใหม่นะ ผมมี อี เอ็กซ์ พี อยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้น้ำยาด้วยนะครับ อืม เป็นน้ำยา boost คูณสองมั้ง ก็ได้เยอะอยู่นะ ทั้งคูณถ้วยคูณ เขาเรียกว่าอะไรไหม อี เอ็กซ์ พี อ่ะ เออ ผมคูณหมดเลยตอนนี้ เพราะผมถ่ายเกมนี้มาเกือบประมาณชั่วโมงกว่าแล้ว เกือบสองชั่วโมง อืม ค่อนข้างนานแล้ว ตอนนี้ผมกำลังจะเปื่อยตายแล้วนะครับ ผมกำลังจะตายแล้ว เนี่ยผม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วผมจะได้ไปโลกใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจ เฮ้ย ตัวใหม่ ตอนนี้ผมไปโลกใหม่ได้แล้วนะครับ แต่ดูตัว เฮ้ย เว้ย Squid Game จริงปะเนี่ย โอ้โหย คือผมน่าจะได้สิ้นสุดที่เลเวลนี้แหละครับ เพราะว่าดูดิ อี เอ็กซ์ พี ที่มันใช้ในการอัพเป็นขั้นต่อไป มันใช้ถึง สอง billion เลยนะครับ สอง billion จากตอนนี้ผมมี สิบสอง เอ็ม เออ มี สิบสอง ล้าน แต่เป็นเลเวลต่อไปผมต้องใช้ สองพัน ล้าน คือมันเยอะ มันเยอะมากครับ มันเยอะเกินไปที่ผมจะเล่นไหวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสุ่มกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะจากลากันนะครับ จะพาไปสุ่ม แต่ว่าเดี๋ยวฟาร์ม ฟาร์มถ้วยแป๊บนึง ขอฟาร์มถ้วยสักนิดสักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็รู้สึกว่ามันก็ได้เยอะนะถ้วย เปิดน้ำยา เมื่อกี้สามแสนหรือเปล่าวะสามแสนกว่า อันนี้สี่ สี่แสนกว่า เนี่ยค่าบอสได้จะได้เท่าไหร่ ตอนนี้มีสี่แสนหก ห้าแสนหนึ่ง คือมันได้เยอะมาก ได้ประมาณ สี่ห้าหมื่นเลยนะเมื่อกี้ เออ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันนะครับ โอเค ไปสุ่ม ไปสุ่ม ไข่ใบละสองแสนนะผม นี่ไข่ใบละสองแสน ซื้อใบที่หนึ่ง ได้สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมมี มียังว่ามีแล้วดิ แต่ไข่เนี่ยผมสุ่มหลายรอบแล้ว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผมน่าจะมีแล้วนะ โอเค ผมมีหมดแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็จะดีขึ้นไง มันก็จะดีขึ้นไง ดูดิ ดูดิ ยิงทีเดียวก็ตายแล้วพวกเนี้ย มาเดี๋ยวเดินไปดูโลกหน้าสักนิดนึงนะ ไปเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมชม เนี่ยครับ โลกหน้า โอ้โหย โอ้โห ผมสู้ตัวไหนได้บ้าง เป็นน็อตนะครับ โอ้โห ตีแทบไม่เข้า ก็เข้าอยู่แหละ แต่ว่าใช้เวลาประมาณนึงเลยนะครับ อืม สำหรับโลกนี้ อืม ค่อนข้างยากครับ ค่อนข้างยาก ดูดิ ได้ ได้ถ้วยเท่าไหร่ ได้ อี พี เท่าไหร่ อี พี เพิ่มมา สองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้วยเพิ่มเยอะอยู่ โอเค ประมาณนี้ครับ สำหรับ Squid Evolution ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครอยากให้เล่นแมปไหน หรืออยากให้เล่นแมปนี้ต่อก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ วันนี้มีประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ จุ๊กโก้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 